สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี เอฟ ซี วีระพลการช่างออนไลน์ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับเจ้านะครับ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ เอ้ยไม่ใช่ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า S นะครับ S ตัวนี้นะครับนี่ ลูกค้าเอามาซ่อมเกี่ยวกับอะไรนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ แล้วก็ มันมีปัญหาอะไรนะครับนี่รถคันนี้เป็นรถลูกค้าเป็นรถ เอฟ ซี นะครับ เอาง่ายๆว่าลูกค้า YouTube ครับ ไมค์นี่เขาน่าจะเปลี่ยนมาใหม่นะ น่าจะไม่ใช่ไมค์เดิมติดรถหรอกนะครับ เป็นไปไม่ได้ครับว่ารถรุ่นนี้จะวิ่ง หมื่นสามพัน กิโล หมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบเก้า กิโลนะครับ ลูกค้าเปลี่ยนมาใหม่แน่นอนนะครับ เนี่ย อาการมันมีอยู่ว่านะครับ รถคันนี้เป็นรถสตาร์ทเท้า มันสตาร์ทไม่ติด เนี่ย มันลื่นอย่างเงี้ย เนี่ย พอ พอมันเกาะแล้วมันก็ไม่ติดเลยนะครับ เนี่ย เนี่ย มีคนถามผมมาเยอะนะครับ ว่าอาการเนี้ยนะครับ มันเป็นอะไร เนี่ย มันต้องแก้ยังไง เนี่ย เนี่ย บางทีเนี่ย เนี่ย มันลื่นนะครับ เดี๋ยวจะลองคลายคลัตช์ออกดูก่อนนะว่า คลายคลัตช์ออกดูแล้วว่าลองสตาร์ทดูซิว่ามันจะได้ไหม ถ้ามันไม่ได้นะครับ เราก็ต้องแกะดูชุดคลัตช์นะครับ แต่ว่านะครับ คือลูกค้าบอกว่า ลูกค้าเคยมาให้ผมดูอาการแล้วนะครับ ช่วงนั้นงานผมไม่ว่างจริงๆนะครับ ลูกค้าก็ไปเลยซ่อมใกล้บ้านมา ปัญหาก็ยังไม่จบนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองคลายคลัตช์ออกก่อน คลายน็อตตัวเมียเบอร์สิบสี่นี้ออกนะครับ แล้วก็ ไขกลับไปฝั่งขวามือนะครับ ไขตัวในนะครับ ให้มันอยู่ประมาณนี้ก่อน แล้วเราก็ลองล็อกแน่นดูที่ว่า ล็อกให้มันแน่นไว้ก่อนนะ แล้วเราก็มาสตาร์ทดูซิว่ามันยังลื่นไหม เนี่ย ยังยังลื่นเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะถอดดู ถอดฝาครอบคลัตช์แล้ว เดี๋ยวผมจะ เปิดเอาน้ำมันเครื่องออกไว้ก่อน หรือว่าอาจจะคลายน็อตเหล็กน็อตล็อกคันสตาร์ทน็อต น็อตยึดสเตย์พักเท้าออกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาคลายข้อกระหา มันเป็นอะไร สตาร์ทแล้วลื่นแล้ววืดนะครับ วืดวืดนะครับ คล้ายๆว่า ลูกปืนวันเวสตาร์ทมันไม่เกาะนะครับ อาการแบบเนี้ยบางที เรา ตั้งคลัตช์คิดเกินไปก็มีส่วนนะครับแต่อันเนี้ย เราคลายคลัตช์ออกหมดแล้ว มันก็ยังลื่นอยู่วืดอยู่นะครับ ลูกค้าเอามาจอดไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ เพิ่งจะได้ทำ มันจะต้องมีเงี้ยมีเคาะบ้างนะครับ เพื่อที่จะเอาชิ้นงานออกให้ได้ แล้วก็ซ่อมบำรุง ของเทียม จะเป็นอย่างนี้แหละครับใส่ยากนิดนึง ทำอะไรครับ
เปลี่ยนยางหลังเท่าไหร่
ยางหลังถ้าของผมสามร้อยห้าสิบ เดี๋ยวถ้อยเสียออก แล้วก็ เหล็กพักเท้าครับ เดี๋ยวคอยดูนะว่า เขาเปลี่ยนอะไรมาบ้างแล้ว คาบูใหม่กิฟ น่าจะติดปัญหาอยู่ที่ตัวนี้แหละ อาการลื่นๆวืดๆเนี่ยแหละผมว่า แล้ว ไม่มีไม่ได้ซ่อมจักรยาน ออกแล้วครับ เปิดน้ำมันเครื่องออกก่อน เดี๋ยวก็รู้ครับ ไม่นานแป๊บเดียว มันเครื่องเพิ่งจะเปลี่ยนมา แต่มันก็ต้องเปิดนะครับ ท่อเสียออก หลังจากนั้นนะครับ ให้เรานะครับ คลายน็อตฝาครอบคลัตช์ออกมาทั้งหมดเลย นะครับ คลายฝั่งนี้ฝั่งนี้กับฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้อีกฝั่งใดฝั่งหนึ่งบีบนะครับ บางทีจังหวะมันบิดตัว อีกข้างหนึ่งไม่ถูกกดอีกข้างหนึ่งถูกกดนะครับแตกเปาะเลย ข่าวซวย แล้วก็อีกสองตัวที่เหลือ คลายก่อนนะครับ คลายก่อน อ่ะหมุนเลยทีนี้ แล้วก็ขอนพลาสติกเขาออก เกียนขาด สตรอเบอรี่ เนี่ยชามออโต้ลูกค้าเปลี่ยนมาเปลี่ยนชามออโต้มาก็ไม่มีประโยชน์ครับ ถ้าเกิดว่าชุดลูกปืนวันเวย์มันมีปัญหานะ ในในในกรณีของผมนะ แล้วเราก็เอาชุด ขากดคลัตช์ออกครับ เห็นไหม เนี่ยรถที่มันผ่านการใช้งานมานานๆเนี่ยถ้าลูกค้าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องช้ามันจะมีกากน้ำมันเครื่องเกาะอยู่เยอะมากครับ เห็นไหม สกัดมายับ คลายน็อตสามตัวนี้ออกแล้วก็มี ดูครับ ดูหัวน็อต ไม่เป็นไร เราเราเราไม่ไปพาดพิงถึงเขาหรอก เขามาให้เราซ่อมเราก็ซ่อมนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวโดนทัวร์ลงนะครับ แล้วก็ถ่างเอาเขี้ยวล็อกมันออกก่อนนะครับ น็อตเนี่ยถ้ามีโอกาสผมว่าจะซื้อใส่ใหม่นะ นะครับ ซื้อใส่ให้ใหม่เลยดีกว่าสบายใจดี นี่นะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับว่า ลูกบล็อก เขี้ยวสำหรับ ถอดชุดชามคลัตช์นะครับ เวฟร้อยยี่สิบห้านะครับถ้าเป็นเวฟร้อยยี่สิบห้าไอ ปาวานบางลมนะครับตระกูลเวฟร้อยยี่สิบห้า เอ็กซ์ เวฟร้อย อาร์ เวฟร้อยยี่สิบห้า เอส เวฟร้อยยี่สิบห้า เอ็กซ์ เอส อาร์ ปาวาน แอล อี ดี นะครับจะใช้อยู่ตรงนี้นะครับ ยี่สิบ ยี่สิบมิลกับยี่สิบสองมิลส่วนสิบแปดเนี่ย จะเป็นของเวฟร้อยสิบ ไอ นะครับ ตัวออโต้ก็ยังใช้ยี่สิบสองมิลอยู่นะครับ นี่ยี่ห้อนี้ ประคองให้แน่นนะครับ ประคองไว้ดีๆ ก็ไปเอาตัวนู้นออก ลูกหนึ่งประมาณสองร้อยแปดสิบบาทนะครับ ลูกเดียวนะครับเนี่ยยี่ห้อนี้ ยี่ห้อนี้กับยี่ห้อนี้ ไอตัวนี้กับตัวนี้ยี่ห้อเดียวกันนะครับ แต่ไอตัวเนี้ย มันผ่านการใช้งานมานานแล้วนะครับ เขี้ยวมันก็เริ่มจะหักนะครับก็เลย ต้องซื้อมา standby นะครับ เห็นไหม สกัดบ่อยมากไม่ดีนะครับ ปลายเพลาข้อเหวี่ยงคดได้นะครับ รถสั่นนะครับ ข้อเหวี่ยงพวกนี้มันมันอ่อนแอมากนะครับเขาไม่ได้ตั้งไว้ เวลาเขาตั้งเพลาข้อเหวี่ยงอ่ะแค่เขาเคาะป้องเดียวอ่ะน่าจะถ้า น้องๆหลายคนถ้าเห็นเขาตั้งเพลาข้อเหวี่ยงให้เราอ่ะน้องๆจะเข้าใจเลยว่าเวลาเคาะหน่อยเดียวมันก็เคลื่อนตัวได้ครับ ถ้าเกิดลูกค้าบางคนที่เขา ซีเรียสซีเรียสเนี่ยเราจะได้ซ่อมให้เขาใหม่นะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า รถมันสั่นครับ ชุดผ้าคลัตช์ออโต้เขาก็เปลี่ยนมาใหม่ๆอยู่นะครับแต่ว่า เนี่ย ไอ้ข้อกระหามันเนี่ยมันอยู่ข้างในนี้นะครับที่มันมีปัญหา ชุดลูกปืนวันเวย์เนี่ยเดี๋ยวจะเอาออกให้ดู เห็นไหม โอ้โห สภาพนี้นะครับ นี่ พอ เราเราไม่ไปพาดพิงถึงเขา เขาจะทำมายังไงก็แล้วแต่นะครับเราเรา เผื่อต้องออกมาล้างให้ใหม่ อันนี้ก็จะเป็นชุด เฟืองขับปั๊มน้ำมันเครื่อง จริงๆอ่ะมันไม่ต้องเชื่อมก็ได้ครับ เนี่ย อันเนี้ยเขาไม่ได้เขาไม่ได้ใช้นี่นะครับ เขาไม่ได้ใช้ไฮดรอลิกกดนะครับเนี่ย ใช้เป็นวิธีเอาค้อนตอกนะครับถ้าเป็นไฮดรอลิกกดอ่ะ มันจะไม่เป็นอย่างนี้หรอกนะครับนี่ใช้เป็นวิธีการเอาค้อนตอกนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะว่า ชามมันกลมไหม ชามมันโดดไหมนะครับ ถ้าเราหมุนเนี่ยแล้วชามมันโดดก็แสดงว่าใช้ไม่ได้ อันนี้ก็โอเคครับ ใช้ค้อนตอกหมุดก็ตอกได้ครับเห็นไหม ชามมันก็ไม่ถือว่าส่ายนะครับแต่ว่านะครับ คือว่ามัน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 ดูแล้วมันไม่สวยงามครับ ดูแล้วมันไม่สวยงามนะครับแล้วก็ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปเชื่อมเลยนะครับ เนี่ย เนี่ยเชื่อมมาสองจุดนะครับ คนอื่นเขาจะทำงานตามหลังลำบากนะครับ ตัวที่มันมีปัญหาเนี่ย คือคือชุดข้างในนี้นะครับ ชุดข้างในนี้ คือชุดลูกปืนวันเวย์ เนี่ยเดี๋ยวคอยดูว่า ผมจะแก้ปัญหายังไงทำแบบไหนนะครับว่าจะเปลี่ยนหรือว่าจะซ่อม ดูก่อน เขาน่าจะเคยเปลี่ยนมาแล้ว เปลี่ยนชุดลูกปืนวันเวย์ตัวนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะไปดูว่าของใหม่ของเวฟร้อยยี่สิบห้ารุ่นเนี้ย โดยตรงอ่ะมันตัวละประมาณกี่บาท เนี่ย สาเหตุที่มันสตาร์ทแล้วมันไม่เกาะที่มันลื่นที่มันวืดเนี่ย คือ มันจะมีสปริง คอยดันลูกปืนวันเวย์นะครับเนี่ย ลูกปืนวันเวย์ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่า คือเสื้อตัวเนี้ยนะครับ เสื้อของลูกปืนวันเวย์เนี่ย มันเป็นแผลนะครับเนี่ยนี่แหละ สาเหตุที่มันลื่นที่มันวืดเนี่ยคือเราต้องเปลี่ยนยก ชุด เจ ดี Cut Auto นะครับ ยกชุดเลยของใหม่เขาจะมีลูกปืนมาให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีมาทั้งชุดเนี่ยทั้งเฟืองทั้งอะไรมาหมดนะครับ หรือว่าเราจะไปซื้อเป็นชุดซ่อมก็ได้นะครับ ชุดซ่อมลูกปืนวันเวย์ก็มีขายนะครับแต่ว่า ของเทียมอะครับคุณภาพมันจะ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ ยกชุดดีที่สุดครับ เดี๋ยวต้องดูว่าจะเอาของรุ่นไหนมาลงเอาปลาวานมาลงได้ไหมเดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับ นี่แหละ ชุดนี้แหละเปลี่ยนชุดนี้ใหม่ ชุดแผ่นคัดผ้าคัดไม่มีปัญหานะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดติดตามใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องวีระพลการช่างออนไลน์นะครับ คลิปนี้วิดีโอนี้นะครับว่า หวังว่าจะเป็นแนวทางนะครับเป็นองค์ความรู้ เป็นวิทยาทานให้น้องๆรุ่นใหม่ๆนะครับอ่านงานนะครับว่าวิธีการอ่านงานวิธีประเมินอาการหน้างาน รถลูกค้านะครับ เราต้องอ่านงานให้มันขาดนะครับเดี๋ยวมัน จะเจอปัญหาไฟลามทุ่งนะครับแล้วมันจะไม่จบนะครับก็นี่แหละ เดี๋ยวจะไปหาซื้ออะไรก่อนนะครับถ้ามีโอกาสถ้ามีเวลาก็ จะทำคลิปให้ดูนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้วิดีโอนี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ